สวัสดีครับฟุก alwaysfluke นะครับผมก็ อันนี้ Freitag JAMIE นะครับผมก็พามาดูกันว่ากระเป๋าใบนี้จุอะไรได้บ้างนะครับอันนี้ จุแบบค่อนข้างเต็มที่นะครับผม เอาไว้คาดเอวนะครับเวลาปั่นจักรยานนะฮะเนื่องจากว่าคือจริงๆพอสะพายเป้ครับส่วนตัวผมว่ามัน จะหลังมันจะร้อนนะครับแล้วก็เหงื่อออกนะครับแล้วอันเนี้ยสะพาย ง่ายนะครับหรือว่าจริงๆชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยสะพายที่เอวมันไม่หนักไหล่ดีนะครับก็บิดได้นะครับหน้าหลัง นะครับค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผมจะเหน็บปากกาไว้นะครับผมอันนี้ ก็มีจริงๆมีช่องเหน็บ2ด้านนะครับ นะครับข้อเสียคือ เหน็บไปเนี่ยบางทีมันกดไส้ออกมานะครับเนี่ย นะฮะก็ต้องระวังนิดนึงนะสำหรับปากกาแบบกดนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ผมก็จะปรับให้พอดีรัดเอวไว้นะครับแต่อันนี้ส่วนตัว ไม่ได้ใช้นะครับก็คือเป็นเอาไว้สอด ตัวล็อกจักรยาน นะครับแต่จริงๆก็สามารถแบบเอาอะไรมาเรียกว่า เนี่ยเอามามัด สมมติว่าอะไรดี สมมติมีอะไรบางอย่างที่สามารถแบบเนี่ย นะครับเหมือนเป็นห่วงนะครับผมแล้วก็ฟึบ มันก็คือสามารถแบบแขวนไว้ได้นะครับก็เรียกว่าเพิ่มการแบบขนของได้มากขึ้นนะครับอันนี้ ก็เป็นดีไซน์ที่ผมว่าดีเลยนะ อันนี้แกะได้นะครับ นี่จริงๆชิ้นนี้ แกะออกจากกันได้เลยนะครับ ชึบ โอเคแล้วก็ อันนี้ ปลดล็อกนะครับเวลา คาดเอวนะครับอันนี้ ถ้าถามเทียบกับพวกฮาวายนะฮะหรือกระเป๋าพวกใบใหญ่ๆเนี่ยอันนี้จะปรับ เรียกว่าปรับตัวความยาวเนี่ย มันช้ามันไม่ใช่ที่ล็อกแบบ ฟลิปแบบตัวฮาวายเงี้ยนะครับจะปรับได้ช้ากว่านะครับแล้วมีตรงนี้ผมชอบ เวลาเข้าเอวใช่ไหมครับมัน คือ ตัวกระเป๋ามันจะไม่ได้ติดเอวอย่างนี้นะครับเราสามารถ ล่นขยับได้เพราะว่ารอบเอวคือเส้นนี้นะครับ โอเคมาดูในกระเป๋ากันดีกว่านะครับ อันนี้สังเกตเห็นไหม คือตัวตีนตุ๊กแกครับเวลโครเนี่ยมันจะเลื่อนขึ้นมาว่าผมใส่ของเยอะมากนะครับผมใส่แบบมือถือเข้าไปด้วย นี่ครับ ตรงนี้มีช่องใส่ของนะเดี๋ยวผมเปิดไปเลยนะ คือจริงๆเนี่ยเห็นไหมฮะ มันดีตรงว่าเราสามารถแบบเนี่ยเพิ่มความจุได้นะครับ แต่เมื่อเพิ่มความจุสูงๆ ต้องระวังนะครับ มันจะมีช่องอยู่นะครับ ต้องดูนิดนึงนะฮะว่าของมันจะหลุดออกมาหรือเปล่านะครับ แต่ก็ เป็นข้อดีของ Freitag ตรงนี้นะครับ สามารถเพิ่มความจุได้นะครับ มาดูช่องด้านหน้าก่อนนะครับ จะมีซิป1ช่องนะครับ เปิดออกมานะครับ มีกระเป๋านามบัตรของ Freitag เหมือนกันนะครับ รู้สึกจะไม่มีจำหน่ายนะครับ เนี่ยดึงได้นะครับ อันนี้ตอนนี้มันปรับเป็นแบบแข็งๆนะครับ เป็นแบบตลับแข็งๆนะครับ ก็อันนี้เป็นการ์ดนะครับ การ์ดเปิดประตูนะครับ ก็จะง่ายนิดนึงก็คือ แนบเข้าไปเลยครับผม เพราะมันสแกนผ่านได้นะครับ จะดีกว่ากระเป๋าตังค์เพราะว่ามัน บางกว่านะครับ ต่อไปนะครับก็คือเงินนะครับ ก็หนีบกับมันนี่คลิปไว้นะครับ จะได้ไม่หล่นง่ายนะครับ หมดแล้วนะครับ ช่องด้านหน้านะก็หยิบบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็น แบงก์ กับบัตรนะครับ ต่อไป อันนี้ปกติอ่ะไม่ได้ใส่ในกระเป๋ายกเว้นว่าเนี่ยครับปั่นจักรยานเนี่ยครับ ก็จะ เอาเจ้าตัวมือถือนะครับ อันนี้เป็น Samsung Fold นะครับผม ก็เอาใส่ไปได้นะครับ คือถ้าปกติเนี่ย ถ้าสังเกตนะครับ มันจะพอดีเลย ฟ้าบ แล้วก็ ต้องบอกอันนี้อยู่ในกระเป๋าใช่ไหม ให้ดูนะครับ ปกติจะเป็นอย่างนี้ ต้องนอนนะครับปึ๊บ ปิดฟ้า ชึบ นะครับ ก็จะเรียกว่า นะ จับนิดนึง นะพอดีนะครับ แล้วมือถือเราก็ใช้นะครับ โอเค เราได้มือถือแล้วเนาะ ปึ๊บ จึ๊บ ปากกานะครับ ดึงออกมาเลย ต่อไปนะครับ เป็นซอง เล็กๆนะครับผม เอาไว้ ใส่เศษเหรียญนะครับผม อันนี้บางทีก็พก บางทีก็ไม่พกนะครับ แต่ก็ใส่ไว้เรียกว่า สบายใจนะครับผม ซองนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อันนี้ไม่สแตมป์ R นะครับผม อันนี้คือจริงๆเนี่ย เดี๋ยวกระเป๋าใบนี้ผมให้ดูมันเป็นสแตมป์ R อ๋อผมดูนิดนึงว่าจริงๆแผ่นนี้เขาไว้แปะอะไร แปะบังตัวโลโก้นะครับ ก็บางๆนะครับ อย่าใส่เหรียญมากนะครับ ใส่เหรียญมากกินที่นะครับผม โอเค ชึบ อ่ะ มาต่อไป ทิชชู่นะครับ จริงๆทิชชู่หรือผ้าเช็ดหน้าก็ได้นะครับ แล้วแต่ วันนะครับ กระดาษซับมันครับผม หูฟังครับ แต่ของ Samsung นะครับ ลิปบาล์มครับ วิตามินครับ อันนี้ สาย power bank นะครับผม อันนี้ power bank ครับ 10,000 มิลลิแอมป์ นะครับ หมดแล้ว อันนี้ถุงครับผม เวลาไปซื้อของนะครับ เราก็จะได้ มีถุง ใส่ของนะครับ Freitag เช่นกันครับผม นี่นะครับ มันม้วนเก็บได้นะครับ หรือ นะผมให้ดู บางคนสามารถ ถ้าจะประหยัดที่ใช่ไหม สามารถที่จะเก็บ พับตาม number กันนิดนึง จริงๆแบบส่วนใหญ่บางทีก็พับมั่วๆนะครับผม ไม่ยากนะครับ อันนี้ไม่ยาก แล้วก็ผมว่าค่อนข้างที่จะ ใส่น้ำหนักได้เยอะด้วยนะครับ นี่เราสามารถที่จะอย่างนี้ พันไว้ข้างนอกได้นะครับผม เห็นไหมครับ ก็จะเกาะอยู่กับ ตัว เจ้าตัว สายนะครับ หรืออันนี้ก็ได้ ใน ช่องนี้ จะได้แบบ ดู ช่องนี้จะแบบ มันไม่โดนตัวเรานะครับ เพราะว่ามันมี พื้นที่เนาะ นะครับ อย่างนี้เห็นไหม ก็ได้นะครับ ก็ ชอบตรงแบบ ความแบบ ปรับใช้ได้หลากหลายนะครับ ก็นี่นั่นเองนะครับ ของที่อยู่ใน Freitag Jamie นะครับ ถือว่าพอนะครับ ใน แต่ละวันสำหรับผมนะ เพราะว่าจริงๆพอพกใบใหญ่ขึ้นนะครับ ของเราก็เยอะขึ้นครับผม ก็เลย พยายามผมว่าจำกัดดีกว่าในการพกนะครับ จำกัดพื้นที่นะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ โอ้ เกือบลืมนะฮะ อย่างที่บอกกระเป๋าใบนี้สแตมป์ R นะครับ นี่เป็นตัว R นะครับ ก็คือซื้ออันนี้ซื้อที่เมืองไทยนะครับผม ก็คือเราจะไม่ได้แท็กนะครับมานะครับ ก็คือจะได้แต่ซื้อเราจะได้แต่ตัวกระเป๋านะครับ ราคาถูกไปประมาณ 30% นะครับ ถามว่ามีตำหนิอะไรหรือเปล่า ส่วนตัวผมว่าคือ Freitag เป็นกระเป๋าที่ดูมีตำหนิตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ลองให้ดูนะครับว่ามีตำหนิอะไรหรือเปล่า อาจจะรอยเปื้อนหรอ อันนี้รอยนี้นะครับ มาตั้งแต่ตอนซื้อ นะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นจุดที่ผมสงสัยนะ ว่ามันจะเรียกว่าตำหนินะครับ แล้วก็มี เนี่ยอย่างเงี้ยเหรอ ไม่มั้ง มีตรงนี้อีกอ่ะ หนังแตก เนี่ยครับ เป็นรอยแตกก็ไม่น่าซีเรียสไหม แต่ก็คือสำคัญคือสีเลือกสีให้เลือกครับกับของให้เลือกก็จะน้อยกว่าของที่ อยู่หน้าร้านนะฮะ อันนี้ได้จากสาขาสยามนะครับผมมีที่สยามนะครับที่สีลมจะไม่มีสแตมป์อาร์นะครับก็ของก็ต้องลองไปดูนะครับเพราะว่าเขาไม่โชว์อยู่หน้าเว็บนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม โอเคครับ bye bye จริงๆแล้วโอเค bye ครับ